นี้เราก็จะมาดู small signal model ของตัว BJT กับ MOSFET นะครับ ก็จะคล้ายๆ จะยากกว่าของไดโอดนิดนึงนะครับ ไดโอดถ้าเราจำมาได้ small signal model ของไดโอดก็คือ R นะครับอันนี้ก็จะมาดูของ small signal ของ BJT กับ MOSFET กัน ลำดับแรกมาดูที่ตัว BJT small signal model แล้วกันนะครับ เราจะใช้วงจรแบบนี้ในการวิเคราะห์หาสมการ เพื่อพัฒนาเป็น small signal model ของ BJT นะครับ เราพยายามหากันไปแล้วเนาะว่า operating point เนี่ยเราสามารถหาได้นะครับ ก็ตัดตัว small signal ออกไป นะครับ VBE ตรงนี้เป็น 0.7 โวลต์ใช่ไหมครับ แล้ว VC ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ VCC เนาะ IC คูณ RC ใช่ไหมครับ เพราะว่าขั้วที่เกิดขึ้นตกคร่อมตัว RC มีลักษณะดังนี้นะครับ VC ตัวนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับ VCC ลงมาลบ IC คูณ RC นะครับ ก็คือแรงดันตกเข้ามานั่นเอง นะครับ แต่ที่เราต้องพยายาม เวลาออกแบบใช่ไหมครับ ต้องออกแบบเพื่อให้ VC ตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับ 0.3 โวลต์เท่านั้น ใช่ไหมครับ เพราะเราจำเป็นต้องให้ตัว BJT ทำงานในย่านที่เรียกว่า active mode เสมือนเป็นกระแส คงที่ที่ค่อนข้างคงที่ขึ้นอยู่กับแรงดัน VBE ตัวนี้ นะครับ นี้เราก็มาดู small signal model นะครับ บอกว่า มีสัญญาณ AC เนี่ย เพิ่มเข้าไปจากแรงดัน VBE นะครับ มันทำให้กระแส IC เปลี่ยนแปลงไป นะครับ waveform ก็เหมือนกัน นะครับ เราก็รู้ว่าสมการ IC สามารถเขียนออกมาได้ดังนี้นะครับ ประกอบไปด้วย VBE ก็คือ DC กับของ AC ใช่ไหมครับ บวกกันก็แยกออกมาเป็น 2 เทอมแบบนี้ ถูกไหมครับ แล้วเทอมนี้เราก็จำกันได้ไหมว่ามันก็คือตัว กระแส bias นั่นเอง นะครับ ออกมาเป็น IC ตัวนี้ นะครับ แล้วเราก็บอกว่า VBE ตัวนี้ต้องมีค่าน้อยมากๆนะครับ ถ้ามันน้อยกว่า VT มากๆ สมการ exponential เนี่ยมันจะแตกออกมาได้แบบนี้นะครับ ไม่รู้เราจำกันได้ไหม exponential x ตรงนี้ ถ้า x เนี่ยมีค่า เข้าใกล้ ใกล้เคียงกับ0แล้วกัน นะครับ ใกล้เคียงกับ0คือค่าน้อยมากๆเนาะ มันก็จะแตกออกมาได้ว่ามีค่าเท่ากับ1บวกด้วย x นะครับ แล้ว x ตัวนี้ก็คือ VBE ส่วนด้วย VT นะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่า VT เนี่ยมากกว่า VBE มากๆ เพื่อให้ค่ามันเข้าใกล้ศูนย์นะครับ ก็คือการประมาณเนาะ อันนี้เราจะประมาณนะ ก็ออกมามีค่าเท่านี้ นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า เมื่อคูณเข้าไปเราจะได้เป็นกระแสที่เป็น DC ก็คือจุด operating point แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นกระแส ที่ AC นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่ นะครับ IC ส่วน VT ตัวนี้เราบอกว่าเป็น transconductance นะครับ เพราะเราจะเห็นได้ว่ากระแส เนาะคูณกับ conductance คูณกับแรงดัน input ถูกไหมครับ มันก็เลยเป็นเรื่อง ตัวแปรที่เรียกว่า transconductance เนาะก็คือ transfer นะครับ trans ก็คือจาก input ไป output นี่เป็น output กระแส output ใช่ไหมครับ VBE เป็น input เนาะก็เลยเป็น transconductance นะครับ conductance ก็คือส่วนกลับของ R นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ว่า GM ตัวนี้มีค่าเท่ากับ IC ส่วนด้วย VT อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นส่วนกลับของ R ใช่ไหมครับ เพราะกระแสหารด้วยแรงดัน นะครับ หลังจากนั้นเราก็รู้ความสัมพันธ์ระหว่างกระแส base กับกระแสของ IC collector นะครับ แล้วเราใช้เบต้าได้ เพราะว่า เราต้องให้มั่นใจว่า BJT อยู่ในย่าน active ใช่ไหมครับ ถึงเอาเบต้ามาใช้ได้ นะครับ แล้วเราก็รู้ว่า IC เนี่ยประกอบไปด้วย 2 ส่วนใช่ไหมครับ อย่างด้านบนนี้ DC กับ AC เราก็มาแทนค่าไป เราก็จะเห็นว่าอันนี้มันก็คือเป็นกระแส base ของ DC นั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระแส base ของ AC ไป นะครับ เราก็จะได้ว่ากระแส base ที่เป็นสัญญาณ AC ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ แล้ว เราก็จะทำการนิยามขึ้นมาแล้ว นะครับ เราจะทำการนิยามโดยบอกว่า ถ้ามีการต่อวงจรในลักษณะนี้ นะครับ emitter เนี่ยต่อลงกราว เรามองเข้าไป นะครับ แรงดันตกคร่อมก็คือ VBE ถูกไหมครับ มีกระแส IB ไหลเข้า นั่นหมายความว่า ตรงนี้มีค่าความต้านทานอยู่ นะครับ เรานิยามเป็น R pi ตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นจากตัวแปรตรงนี้ ใช่ไหมครับ แล้วเราบอกว่านิยาม R pi คือ VBE ส่วน IB เนาะเราก็จะได้สมการทั้งหลายออกมาว่า R pi เนี่ยมีค่าเท่ากับเบต้าส่วน GM นะครับ แล้ว GM เราก็บอกว่ามีค่าเท่ากับ IC ส่วนด้วย VT อันนี้คือ GM นะครับ GM คือตรงนี้ ใช่ไหมครับ แล้วเราก็บอกว่า เบต้าส่วน IC ก็คือ IB เนาะก็คือตรงส่วนพวกนี้ นะครับ ก็จะจำยังไงครับเราจำได้ว่า ส่วนใหญ่เนาะที่มักจะใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือตัว R pi เท่ากับเบต้าส่วน GM แล้วก็ R pi เท่ากับ VB ส่วน IB นะครับ จะใช้อยู่ 2 อันนี้ซะมากหน่อย นะครับ ตรงนี้พวกเราอาจจะค่อนข้างงงเนาะ อันนี้คือเป็นวิธีของ circuit เลยนะครับ สมมติเรามีแรงดัน input ใช่ไหมครับ แล้วก็มีกระแสไหลผ่าน เรารู้ว่าอุปกรณ์ตรงนี้เป็น black box ไม่รู้เป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับ อย่างนี้เราสามารถบอกว่าเป็น black box ก็ได้ นะครับ เราอยากรู้ค่าความต้านทานของไอ้พวกนี้เราก็ป้อนแรงดันเข้าไป หากระแสที่ไหลเข้าใช่ไหมครับ จับมันมาหารกันก็จะเป็น input impedance ของ black box ตัวนี้ไป เป็นอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหา แบบรูปแบบหนึ่งนะครับ เนาะอันนี้ก็ จะต้องจำนะครับว่า R pi ตัวนี้มีค่าเท่ากับสมการทั้งหลายตรงพวกนี้นั่นเอง หลังจากนั้นยังไม่จบนะครับ ไปดูกระแส emitter กันบ้างนะครับ emitter เนี่ยมันก็สัมพันธ์กับ IC แบบนี้ถูกไหมครับ แล้วก็จัดรูปแบบออกมาก็จะเห็นได้ว่าเป็น DC เป็น operating point อันหนึ่งเป็นกระแสที่เปลี่ยนแปลงไปของ IE อีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วจากนิยามตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับ แรงดันตกคร่อมตรงนี้มีค่าเท่ากับ VBE เนาะเราบอกว่าถ้าให้ขา base ต่อลงกาว นะครับ RE มองเข้าไปตรงนี้ จะมีค่าเท่ากับ นิยามนะครับ VBE หารด้วย IE ครับก็ออกมาก็จะได้ตัวแปรแบบนี้ออกมานะครับ ที่ต้องจำก็คือตรงส่วนนี้เนาะแล้วก็ตรงส่วนนี้ นะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันว่ามันไม่ยากอะไรนะครับว่ามันมาจากไหนสมการพวกนี้เนาะตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจอะไรเท่าไหร่นะครับ ว่าอัลฟาเนี่ยมันมีค่าเท่ากับใกล้ๆกับ1อยู่แล้ว นะครับ แต่ปกติแล้วเราจำเป็น ต้องคำนวณค่า IC กับ IB IE ทั้งหมดนะครับ ผมเห็นว่าจากวิชา device ก็มีหลายคนแบบประมาณนี้เป็น1ไปเลย แล้วก็ไม่คำนวณกระแส IB อย่างเงี้ยก็ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ โมเดลมาละนะครับว่ามองทางฝั่ง emitter ก็ออกมาเป็นตัว R มองฝั่ง base ก็ออกมาเป็นตัว R เหมือนกัน นะครับ เพราะถ้าเราจำกันได้เนาะ base กับ emitter ตัวนี้เราต้อง forward bias มันถูกไหมครับ มันก็คือ diode นั่นเอง มันออกมามองทั้งฝั่งนี้ฝั่งนี้ออกมาเป็น R ก็ไม่ผิดอะไรถูกไหมครับ เนาะก็ลองดูนะครับ แล้วจาก R ตัวเนี้ยมันก็จะสัมพันธ์กัน นะครับ สัมพันธ์ผ่านตัวไหน เพราะว่า VBE ตัวนี้มีค่าเท่ากันใช่ไหมครับ มันก็คือ VBE เนี่ยเท่ากับ RE คูณ RE แล้วก็เท่ากับ IB คูณ R pi ด้วยที่อยู่ที่ขา base นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้สมการพวกนี้เนาะย้ายข้างก็จะเห็นได้ว่า มันก็คือ R pi เนี่ยเท่ากับ IE หารด้วย IB แล้วก็คูณ RE นะครับ แล้วเราก็รู้ว่า IE กับ IB เนี่ยสัมพันธ์ในย่าน active สัมพันธ์กันแบบนี้ ใช่ไหมครับ ไม่รู้จำกันได้ไหม IE เท่ากับอะไรครับ beta บวก1 IB นะครับ อันนี้อย่าลืมเนาะนี่เป็นสัญญาณ small signal นะครับ ทั้ง bias operating point หรือ small signal นะครับ ความสัมพันธ์ในย่าน active เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสัมพันธ์เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แล้วถ้าใครจำกันไม่ได้ใช่ไหมไม่รู้ว่านี่มันก็คือ IC บวก IB ถูกไหมครับ แล้วก็เป็นอะไรครับ beta IB ด้วย IB นะครับ ก็เลยออกมาเป็นสมการด้านบนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น หลังจากที่เรา ทำตัว หา operating point ไปแล้วนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าตรง operating point เนี่ยจะเป็นตัวกำหนด ตัวแปรของ small signal model ทั้งหมดเลย อันนี้จะเห็นได้ไหมครับว่า VT หารด้วย IE IE ก็คือ operating point ใช่ไหมครับ กระแสไหลผ่าน R pi ก็คือ VT หารด้วย IB ซึ่งก็คือกระแส base ในช่วง operating point นั่นเอง นะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้อง bias มัน แล้วก็เพื่อมันเชื่อมโยงกันนะครับว่า operating point กับ small signal model มันเชื่อมโยงกันนั่นเอง นะครับ หลังจากนั้นพอได้โมเดลทั้งหลายเข้ามาเนี่ย เราก็สามารถเขียนเป็น small signal model ได้ นะครับ จากวงจร ที่มี ตรงนี้นะครับ จากวงจรนี้จะเห็นได้ว่านี้เป็น DC ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น DC voltage นะครับ แต่ DC voltage เนี่ย เนื่องจากมันเป็น จะพูดยังไงดีเราพูดแบบนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเราวาดรูปอันนี้เป็นแรงดัน อันนี้เป็นเวลา นะครับ บอกว่าแรงดัน VBE ใช่ไหมครับ แรงจ่ายตัวนี้ เนาะเราคิดว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงครับ มันก็ควรจะเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่มี การเปลี่ยนแปลงเป็น DC นะครับ แล้ว VCC ล่ะ ออกมาก็เป็นเส้นตรงเหมือนกัน ถูกไหมครับ เราไม่รู้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ นะครับ พวก voltage source พวกนี้ นะครับ ในย่านที่เราบอกว่า small signal คือมีการเปลี่ยนแปลง สมมติมีการเปลี่ยนแปลงตัวนี้เข้าไป นะครับ เป็น sine wave เข้าไป เราคิดว่า VBE ตัวนี้จะเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามัน เป็นแหล่งจ่ายไฟคงที่เนาะ เป็น DC นะครับ เพราะฉะนั้นในย่าน small signal แรงดันทั้งหลายก็จะมีค่าเป็นศูนย์ ใช่ไหมครับ ถ้าเราไปพิจารณา small signal model เนาะ เพราะว่าอุปกรณ์ทั้งหลายตรงนี้ เวลาเราไปพิจารณา small signal model เราต้องแทนที่ทุกอันด้วย small signal model ทั้งนั้นเลย นะครับ small signal analysis ตัวนี้ก็เป็น small signal อยู่แล้ว ตัวนี้ล่ะ มีค่าเปลี่ยนแปลงไหมครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นใน small signal analysis VB ตัวนี้เป็น0แรงดันเป็น0ก็คืออะไรครับ short circuit ถูกไหมแล้วตัว VCC นะครับ อันนี้ก็ในมันมีการเปลี่ยนแปลงไหม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ small signal model เนี่ยเราสนใจเฉพาะสัญญาณที่มีการเปลี่ยนแปลง นะครับ เพราะฉะนั้น VCC ตัวนี้ก็เป็น0นะครับ0ก็คือ short circuit short circuit อะไรก็คือ short circuit ลงกราวนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาเราต่อใช่ไหมครับ ต่อวงจรพวกนี้เราก็มักจะอันนี้บอกว่าเป็น VCC ใช่ไหมมันก็ต่อในลักษณะนี้ถูกไหมครับ ใช่ไหมครับ อันนี้เราเขียนแบบย่อเนาะนะครับ เขียนแค่แรงดัน node เฉยๆ อันนี้ short circuit มันจะช็อตยังไงครับ ก็ช็อตลงกลางถูกไหมครับ ตรงนี้ อันนี้ short circuit ยังไงครับช็อตลงกลางเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนออกมา small signal model ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย ถูกไหมครับ เหลือ แรงจ่าย AC ที่มีการเปลี่ยนแปลง เหลือตัว R ที่เปลี่ยนแปลงไปตามกระแสที่เปลี่ยน นะครับตัวนี้ก็ RC เหมือนเดิม นะครับ VBE ตรงเมื่อกี้ก็ช็อตลงกลาง VC ก็ช็อตลงกลาง นะครับ แล้วถ้าเป็น current source ล่ะ current source ก็จะ open circuit นะครับ ถูกไหม ถ้า current source นะครับ บอกว่ามี current source ที่เป็น DC อยู่อันหนึ่ง ใช่ไหมครับ ถ้าเราวาดแกนกับเวลา นี่ให้เป็น I 1แล้วกัน นะครับ I 1ตรงนี้ก็มีค่าคงที่ถูกไหมครับ แล้วถ้า วงจรข้างในนี้มีการเปลี่ยนแปลง ตัวนี้เป็นแรงจ่ายคงที่ มันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ พอไม่มีการเปลี่ยนแปลง ตรงนี้ small signal ก็คือมีค่าเท่ากับ0เพราะมันไม่มีการเปลี่ยนแปลง กระแสมีค่าเท่ากับ0ก็คือ open circuit ใช่ไหมครับ small signal ตรงนี้ก็จะเป็น open circuit ไป แบบนี้ไปนะครับ เนาะเพราะว่าใน small signal ตรงนี้มีค่าเท่ากับ0 I 1เท่ากับ0ถูกไหมครับ เนาะก็ หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับว่า DC voltage กับ current source ทำไม ถึงช็อต เป็นกาวแล้วก็ open circuit นะครับ อันนี้เราลองมาดูนะครับ แต่ปกติแล้วเรามักจะไม่เขียนแค่นี้ นะครับ เราจะเขียนตัวตอนนี้เราแทนที่อุปกรณ์ทุกอย่างด้วย small signal หมดละ เหลือแต่ BJT ใช่ไหมครับ เราก็แทนที่ BJT ด้วย โมเดลแรกนะครับ เราจะเรียกว่า Hybrid Pi Model เนาะก็คือ มีหน้าตาแบบนี้ ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราบอกว่ามองเข้าไปที่ขา base emitter ต่อลงกาวเราจะเห็นเป็น R pi ถูกไหม นะครับ แล้วก็แรงดันกระแส IC เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแรงดัน VBE นะครับ ก็คือแรงดันที่ตกคร่อม R pi ตัวนี้นี่ นะครับ ก็จะออกมาเป็นอันนี้เรียกว่า Hybrid Pi Model นะครับ ซึ่ง Hybrid Pi Model เนี่ย ถ้าสำหรับ Transistor แบบ PNP นะครับ ก็ใช้โมเดลแบบเดียวกันได้เลย นะครับ ก็คือต่อเป็นวงจรแบบนี้ นะครับ เพราะว่า VBE ตัวนี้เปลี่ยนแปลงไปทำให้กระแส IC เปลี่ยนถูกไหมครับ แล้วตัวแปรทั้งหลายเนี่ยก็ใน small signal ก็คำนวณได้จากสมการพวกนี้ จะเห็นได้ว่ามันเชื่อมถึงกันเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นแรงดันที่กระแส bias ทำให้ IC มาก gain ก็มาก IB มากขึ้น R pi ก็น้อยลงถูกไหมครับ แล้วก็ ถ้าเราจำกันได้กราฟนี้เคยให้ดูแล้วนะครับ อันนี้เราจะเห็นได้ว่ากระแสเนี่ยไม่ได้คงที่ซะทีเดียว ถูกไหมครับ มีค่าเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อย นะครับ เพราะอันนี้ถ้าเราดูดีๆจะไม่ได้เป็นเส้นตรงเนาะ นะครับพอไม่เป็นเส้นตรง อันนี้มันเป็นกราฟอะไรครับ IC กับ VCE นั่นหมายความว่ามันมีตัวต้านทานต่อขนานกับ current source อยู่ ที่ขั้วอะไรก็ขั้ว collector กับ emitter นี้นั่นเอง นะครับ ก็เดี๋ยววันหลังเรา จะพูดถึงกรณีพวกนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะได้ว่าถ้าเราคิดถึง RO เข้ามาในโมเดล small signal model ของ BJT ด้วย RO จะมาอยู่ตรง ระหว่าง collector กับ emitter นะครับ ซึ่ง RO ผมจำได้ผมเคยพูดถึงไปแล้วเนาะในวิชา device นะครับ ก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ ก็จะได้ว่าขึ้นอยู่กับ กระแส bias หรือ operating point เหมือนกัน นะครับ VA นี่คือ early voltage นะครับ ก็มีค่าเป็นประมาณหลักร้อยขึ้นไป นะครับ คราวนี้เราก็จะได้หมดแล้วเนาะว่ามี ตัว R pi RE ใช่ไหมครับ แล้วก็ RO ที่อยู่ในตัว BJT Small Signal Model นะครับ แล้วนอกจากโมเดลนี้แล้วนะครับ มันจะมีอีกโมเดลหนึ่งที่เรียกว่าเป็น T model นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ย T model มาก่อนนะครับ แล้วก็ Pi model เนี่ยมาทีหลัง นะครับ ก็เดี๋ยวเรา เวลาในการวิเคราะห์เนี่ย เราจะสามารถใช้ทั้ง T model ก็ได้ Pi model ก็ได้ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกโมเดลไหนนะครับ ที่มันจะช่วยให้เราวิเคราะห์ ออกมาได้ง่ายขึ้น นะครับ ตรงนี้ก็ลองไปดูเนาะ ผมก็คงขอไม่พูดอะไรนะครับว่าจาก Pi model ตัวนี้มันแปลงออกมาเป็น T model ตรงนี้ได้ยังไง นะครับ แต่ที่เราต้องจำก็คือตรงนี้เป็น Pi model อันนี้เป็น T model นะครับ T model เนี่ยตรง base เนี่ยจะไม่ได้ต่อกับตัวต้านทานนะครับ จะเป็น emitter เนี่ยต่อตัวต้านทานเป็น RE ตรงนี้ไป แรงดันตกคร่อมตรงนี้ก็ V pi นะครับ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเนาะ จากตรงนี้เป็น VBE ถูกไหมครับ นะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อมันเป็นชื่อ V pi ตรงนี้ก็ V pi เหมือนกัน ซึ่ง V pi มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ RE คูณ IE เท่ากับ R pi คูณ IB นะครับ แล้วตัว dependent current source นะครับ ก็คือเป็น GM V pi นะครับ อันนี้ก็มาสรุปเนาะว่าหน้านี้ Hybrid Pi กับ T model นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คงต้องช่วยกันจำนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ในการวิเคราะห์คุณสมบัติของวงจรขยายที่เป็น BJT จะใช้อันนี้ในการวิเคราะห์ทั้งนั้นเลย บางครั้งจะใช้ Hybrid Pi บางครั้งก็ใช้ T model อยู่ที่ว่าโมเดลไหนมันช่วยให้เราวิเคราะห์ได้ง่ายกว่ากันนะครับ ตัวแปรต่างๆ พวกนี้ก็ต้องจำกันด้วยนะครับ ใน Hybrid Pi model ก็มี R pi GM มีค่าเท่ากันอยู่แล้วนะครับ แล้วใน T model ก็จะเป็น RE นะครับ ก็ R ก็จำง่ายๆเนาะ thermal voltage หารด้วย IB ใช่ไหมครับสำหรับ Hybrid Pi สำหรับ T model ก็ thermal voltage หารด้วย IE นะครับ เพราะว่านี้เรามองที่ emitter เข้าไปละนะครับ โดย R pi กับ RE ก็สัมพันธ์กันในรูปแบบนี้